ก็สวัสดีนะครับนิสิตใหม่ที่น่ารักทุกคนนะครับ KU แปดสิบเอ็ด KUCSC ยี่สิบหก และ KUSE ยี่สิบสอง นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วสีเขียวแดงเลือดหมู เกษตรศาสตร์ University Faculty of Science and Engineering นะ คือลักษณะของ โลโก้ของคณะเรานะครับชื่อเต็มก็นี่แหละครับข้างหลัง คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ อยู่กันแบบ slow life นะครับมีความสุขกับธรรมชาติ แสงสีอาจจะน้อยหน่อยนะแต่ รับรองว่า ไม่มีคันไม่ขาดสีสันนะสีสันจะมี หลายอย่างนะที่เป็นเสน่ห์แล้วก็ทำให้เรารู้สึก ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะกับทุกๆเรื่องนะครับก็อยากฝากว่านะครับเอกลักษณ์สัญลักษณ์อัตลักษณ์ของ นิสิตเรา แล้วก็ถึงแม้บรรยากาศที่นี่จะชวนให้เรา ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆช้าๆแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าการแข่งขันในโลกปัจจุบันนี้เราต้องมีความ กระตือรือร้นนะครับในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพยายามใช้ความรู้ใหม่ๆนะครับทำงาน อย่างกระตือรือร้นก็อยากให้ พวกเรารู้สึกสบายๆนะครับกับการเรียนที่นี่นะถึงแม้ว่า มันจะมีวิชาที่ยากไม่ชอบแต่เราสามารถที่จะอาศัยเพื่อนนะครับในการติวหนังสือกัน นะเราก็มีโครงการรองรับนะครับเพื่อนสอนเพื่อนพี่สอนน้องนะครับต่างๆนานาเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขสิ่งที่สำคัญที่ เหนือ อาจจะมีความสำคัญมากกว่าการเรียนรู้ด้วยก็คือความอยากรู้นะครับ ความอยากรู้ความอยากใฝ่เรียนความใฝ่รู้ก็อยากให้มีอยู่ในทุกๆบรรยากาศของการเรียนที่นี่นะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆกล่อมเกลาแล้วก็สร้างให้เราเนี่ยเป็นคนที่มี ความแข็งแกร่งทางวิชาการและเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับส่วนถ้า นิสิตท่านใดที่ มีความสามารถ เป็นพิเศษในเรื่องของภาษานะครับหรือวัฒนธรรมจากต่างประเทศนานาชาตินะเราก็พยายามที่จะสร้าง ความเป็นนานาชาติให้กับนิสิตโดยการจัดทำโครงการ นิสิตแลกเปลี่ยนอาจารย์แลกเปลี่ยนนักวิจัยแลกเปลี่ยนนะครับต่างๆเหล่านี้นะเพื่อเสริมศักยภาพให้นิสิตเนี่ยสามารถทำงานได้ในระดับสากลซึ่งทุกวันนี้มันเป็นโลกเดียวกันหมดแล้วนะครับ ก็ อยากให้เรา ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ด้วยความสบายใจนะครับอาจารย์ทุกท่านที่ดูแลพวกเราเนี่ยนะครับก็ เป็นกันเองก็อยากให้นิสิตรู้สึก อบอุ่นแล้วก็เข้าหาครูบาอาจารย์ได้เสมอนะมีปัญหาอะไรก็บอก ก็ ยินดีต้อนรับนะ KU แปดสิบเอ็ด KUCSC ยี่สิบหก และ KUSE ยี่สิบสอง นะครับเข้าสู่รั้ว KUSE เข้าสู่รั้วนนทรีนะฮะที่อาจารย์ฝากไปว่าสายเลือดแห่งพระวิษณุกรรมก็คือสายเลือดเป็นเลือดของเป็นสายเลือดของนักสร้างสรรค์นะครับทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ในวิชาชีพของวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์นะขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียน นะครับยินดีต้อนรับสวัสดีครับ